หลังจากที่อัปเดตนินจานารูโตะบทที่ สอง มานะผมมีอะไรที่เราจะต้องรู้กันบ้างแล้ว skill อะไรที่โกงที่สุดในอัปเดต patch นี้นะครับผมผมผมก็จะพามาดูกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมแน่นอนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจาก อันนี้น่าจะตามเนื้อเรื่องนะครับผมหลังจากที่เพนได้มาทำลายหมู่บ้านโคโนฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะครับแต่หมู่บ้านโคโนฮะก็น่าจะเป็นจุนแบบนี้ระเบิดตู้มนะครับผมนะแล้วก็เออในหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยสำหรับใครที่อยากถ่ายทำคอนเทนต์นะมันก็ยังมีจุดถ่ายรูปเอาไว้แบบเท่ๆ เป็นไงครับทุกคนบอกได้เลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมแล้ว airdrop ที่อัพมาใหม่นะผมเป็น airdrop ที่อัพมาแบบของนินจาเลยนะผมคือโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอันตราย แล้วถ้ายืนครบนี่ได้ของเต็มเลยนะครับผมบอกได้เลยนะทั้งเกราะสี่หมวกสามแล้วก็สไนวายคือโคตรโกงนะครับผมแล้วมาดู skill ที่ผมชอบที่สุดกันนะผม skill ที่ผมชอบที่สุดเนี่ยคือเนตรวงแหวนนะครับผมมันเอาไว้ copy skill ของอีกฝั่งนะครับผมแต่เงื่อนไขในการใช้เนี่ยคือน่าจะต้องเห็นตัวของอีกฝั่งก่อนนะครับผมคือบอกได้เลยนะว่าจังหวะนี้คือผมก๊อปรัวๆดูดีผมก๊อปมาสองครั้งแล้วมันใช้ได้สองครั้งติดเลยเว้ยอันนี้คือผมก๊อป skill พุ่มไม้มาคือถ้าใครใช้ skill อะไรมันจะสามารถก๊อป skill นั้นได้ดูครับ คือ skill ที่ไม่น่าก๊อปได้แบบไคลอสมันก็สามารถก๊อปได้นะทุกคน คือดูดิ skill แม่งโคตรโกงเลยนะผมแล้วเพื่อนๆล่ะมี skill อะไรที่คิดว่าโกงกว่านี้ หรือว่าเป็น skill ที่เพื่อนชอบกว่านี้หรือเปล่าครับแต่ skill ที่ผมชอบลงมาก็จะเป็นกาละนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่มเกราะให้เราถึง เจ็ดสิบ หน่วยก็คือเพิ่มเกราะให้เราโคตรเยอะเลยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดใจกดติดตามให้พี่อาร์มด้วยนะครับผมนะไปแล้ว